เอาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชม โอ้ยังไม่ทันได้เล่นเลย เอาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย ต้องกระโดดใช่ไหมได้มา เดี๋ยว โอเค เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม misster chiwa นะครับห่างหายก็ไปนานเลยครับกับวงการ gamming นะฮะก็วันนี้ รู้สึก อยากเล่น <laughs> ก็ คิดถึงคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เล่นละเอาเล่นเลยดีกว่าเนาะ ไป อันนี้อยู่กับ Cat Mario 2 นะครับเป็นเกมที่เขาเรียกว่าเกรียน วงการเกรียน gaming เขาต้องการเล่นเกมแบบนี้กันนะฮะ คือมันจะ มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราก็ต้องทำไมไม่วิ่งวะ กระโดดไปนะฮะ ตรงนี้จะมีปลาเดี๋ยวกระโดดไม่ขึ้นแต่อ๋อหลุดพ้น เฮ้ยจะ ตกใจไปเอง <laughs> ข้ามมาได้นะตรงนี้เราต้องระวังอันแน่อันแน่ What the ตรงนี้มีปลานะครับเราต้องอย่า อันน่ะอันน่ะ พี่เซียนน้องตรงนี้พี่เรียนมาแล้ว <laughs> ฮึบ ตรงนี้นี่มีอุปสรรคนะครับเราต้อง อันน่ะอันน่ะ เดี๋ยว ต้องข้ามไปเลยนะฮะตรงนี้ นั่นน่ะเราจะเจออะไร โอ้พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> ข้ามไป ตรงนี้มันหล่นนะฮะ แต่แน่อันแน่เราเรียนเราขึ้นข้างบนดีกว่านะเราเพื่อความปลอดภัยขึ้นข้างบนดีกว่า อ้าวขึ้นไม่ได้ -4 ชีวิต <laughs> ชีวิตขึ้นไม่ได้ไป-4อย่าไปสนใจฮะตรงนี้ฮะ เราไปกันยาวๆ ถ่ายได้ยังไงวะ อะไรวะ อันแน่ตรงนี้เราเรียกได้ว่าจบมาจากฮอกวอตส์สายการหลบหลีกนะฮะ เรียกได้ว่าเอจีนี่คือ มันหล่นได้ยังไง แต่ตรงนี้จะมีปลานะครับ เนี่ยเราเอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร เอาใหม่ฮะเราไม่ยอมแพ้ผม มึงลื่นเหรอมึงลื่นเหรอ เราต้องมีสมาธิ กับการ ทำบาง ตรงนี้นี่เรียกได้ว่ายังไม่ผ่านเลยนะครับผม ตรงนี้หล่นนั่นน่ะตรงนี้เรารู้แล้วนะฮะตรงนี้จะมีปลาหล่น มันจะมีอีกตัวนึงว่ะอันน่ะอันน่ะเรารู้เรารู้เราเห็น เฮ้ยทงทงเยี่ยม โอ้โอ้โอ้ผ่านแล้วโอ้ เยี่ยม <laughs> หล่นกันอย่างนี้เลย เราไปข้างบนนะครับทางล่างไม่ วัด ตรงข้างบนก็ไม่ได้นะฮะเราก็ต้องไปแผ่นนี้ กระโดดไม่ได้-17แล้วนะฮะ <laughs> ทำไมมันไม่ได้วะเราจะข้ามยังไง เฮ้ย เฮ้ย นี่มีอะไรวะ What เราจะผ่านยังไงวะเนี่ย โอ้ my god ตรงนี้มีนี้ฮะเราก็ต้องกระโดดข้ามไป โอ้โหลงได้ไหมไม่ได้ พี่เมฆพี่เมฆ ว่าแล้วทำไมมันต่ำพี่เมฆนี่เอง-21จนน้อยนะเราอ่ะ เขาบอกแล้วแมวมี9ชีวิตนี่เล่นเป็น-22เฮ้ย ได้แล้วเว้ยเยี่ยม เป็นเกม ก็ พี่เมฆเนี่ยเราจะข้ามไปเลยนะฮะ มีอะไรบ้างวะ มีอะไรบ้างวะบนภาคที่แล้วมันจะมีอะไรหล่นมาเว้ยเอ๊ะกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว ผมว่าต้องเหยียบข้างล่างก่อน แล้วกูจะผ่านยัง ฮึบโอ้โหได้แล้วเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรมันอย่างน้อยก็มี เครื่องจับจุด <laughs> ลืม ปึ๊บเราก็จะข้ามยังไงวะเนี่ย จะ เอา อันที่ ถ้า ไปกันต่อเลยฮะเอาแล้วฮะขึ้นไปแล้วครับผม <laughs> วิ่ง ผมนี่วิ่งลงมาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคิว เก่งนักไอ้พวกที่มันสู้ไม่ได้แล้ว มันนิดเดียวนะ โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เราจะวิ่งผ่านไปเลยฮะคุณผู้ชมครับ ไม่เอาไม่เอาไม่อย่าไปเครียด เราต้องฆ่าตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ขึ้นไปเหยียบ เหยียบแล้วลงมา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  เรากระโดดแบบนี้ดีกว่าฮึส โอ้ยโอ้ยผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วน้องผ่านมาแล้ว นี่ไงเล่า อ้าว อะไร ทำไมไม่ไป ฮึบ ตรง เส้นนี้ เราจะไปตรงนั้น แล้วเราก็วิ่งลงมาเดิน อ๋อเยี่ยม ตัวนู้นอะ ตัวนู้นอะทำไมไม่ลงมา แล้วพ่อตัดเล็บบินหลา ลงมาลุกลงมาลุกมันอาจจะเป็นบั๊กนะครับแบบ ถ้าอยู่ไกลๆแล้วมันจะไม่ลงนะฮะ อย่าไปสนใจครับ เราข้ามไปเลยดีกว่านะฮะ ตรงนี้ฮะรู้สึกว่า เหยียบ ถ้ายังไม่มีเว้ยมันสุดยอดแห่งการแบบ ยังไม่มีอ่ะคิดดูดิ ยังไม่เห็นเว้ย ยังอีก ยัง ฮึส เฮ้ยทำไมไม่มีวะ นั่นไงว่าแล้ว พอเลิก